เกียว โกรธที่นาวให้น้องนั่งด้วยขนาดนั้นเลยเหรอ นาวขอโทษนะที่ไม่ได้ห้ามน้องอ่ะ นาวไม่คิดว่าเกียวจะซีเรียสขนาดนี้
นี่นาวมองไม่ออกเหรอ ว่าน้องเข้าหานาวแบบไหน
นาวว่าเกียวคิดมากไปนะ น้องเขาแค่อัธยาศัยดีแล้วนาวก็เป็นพี่รหัสน้องเขาด้วย เราแค่สนิทกันเพราะว่าสายรหัสเดียวกัน ทำไมต้องคิดอะไรแบบนั้นด้วยอ่ะ
นาวไม่เห็นสายตาที่น้องมองนาว ไม่เห็นรอยยิ้มที่น้องเขายิ้มเยาะเกียวเหรอ
ยิ้มย้ออะไร ถ้าเกียวอคติกับน้องแบบเนี้ย นาวว่าเราคงคุยกันไม่รู้เรื่อง
เกียวไม่ได้อคติ นาวคิดว่า เกียวใส่ร้ายน้องเขาเหรอ
นาวยังไม่ได้พูดแบบนั้นเลย ฟังกันหน่อยดิ ไม่มีอะไรก็คือไม่มี
และที่ไปรับไปส่งน้องเขาไปไหนมาไหนด้วยกัน จะแก้ตัวยังไง ถ้าคนอื่นไม่บอกเกียว เกียวจะรู้ไหม
นาวก็แค่พาน้องไปติวหนังสือพาน้องไปกินข้าว สายรหัสเขาก็ทำแบบนี้ปะ ปกติ ทำไมต้องคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องไร้สาระด้วยวะ
แต่น้องเขาไม่ได้คิดกับนาวเหมือนพี่น้องไง
แล้วที่พี่วรางอะ เกียวก็ไปอยู่กับพี่วรางทุกคืน นาวก็ไม่ชอบเหมือนกัน ที่เกียวไปอยู่กับพี่วรางบ่อยๆนาวก็ไม่ชอบเหมือนกัน ที่ต้องเห็นทั้งคู่ใกล้ชิดกันอะ นาวพูดเลยได้บ้างไหม นาวไม่พอใจบ้างได้ปะฮะ
แต่เกียวไปทำงาน
ก็ใช่ เกียวบอกเกียวไปทำงาน นาวก็แค่ไปติวให้น้อง ต่างกันตรงไหนวะ
เกียวเป็นเพื่อนกับวลาง และเกียวก็เลือกนาว เกียวต้องทะเลาะกับวลางเพื่อนที่เกียวสนิทที่สุดก็เพราะว่าเลือกนาว เกียวไม่คิดเลยอะ ว่านาวจะทำตัวเด็กแบบเนี้ย
ต้องการจะบอกอะไร จะบอกว่าเรื่องผิดงั้นเหรอ จะบอกว่าถ้าเรื่องพี่วรางคงดีกว่านี้ใช่ปะ งั้นก็เอาดิ ไปเลย ไปคบกันดิ ไม่ต้องมาทนคนนิสัยเด็ก